สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิว ทางไปหุบเขาเทวดา หรือหว่างเซียนกู้ ทุกคนถ้ามาจากหางโจวหรือว่าเซี่ยงไฮ้อะ ทุกคนจะต้องเดินออกมาทางนี้ ประตูทางออกรถไฟ แล้วเพื่อนๆก็เดินตามทางมา ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ มันจะมีอยู่2บัส เนี่ยฮะผมกำลังถ่ายให้ดู เนี่ยเพื่อนๆเดินตามทางมาทางออกจากรถไฟมาแล้วเพื่อนก็จะเห็น2บัสนะครับ ซ้ายมือจะเป็น bus station อันนี้ไม่ใช่นะครับซ้ายมือมันเราไม่ไปนะเราจะไป East Bus Station ทางด้านขวา เราก็เดินตามป้ายทาง East Bus Station ด้านขวาเลยนะครับ เพื่อจะไปต่อรถบัส หรือรถขนส่งเขาอะฮะที่จะไปหวังเซียนกู้หรือหุบเขาเทวดา เดี๋ยวผมจะรีวิวแบบง่ายๆแบบประหยัด ไม่ต้องห่วงเลยนะครับลงจากสถานีรถไฟทางเดินมาแต่ละประตูของเกตแต่ละคนก็บังคับมาช่องเดียวเลยทางเดียวเลย เนี่ยฮะ เรามาตามป้ายทาง East Bus Station อย่างเดียวนะครับ ห้ามเลี้ยวซ้ายเลยเราไปเลี้ยวขวาครับเราก็เลี้ยวขวาเลยครับ เลี้ยวขวาไปตามทาง แล้วก็เดินไปตามทางเลยครับสังเกต จับป้ายคำว่า East Bus Station อย่างเดียวเลยครับพอถึงสามแยกเมื่อกี้ฮะ สามแยกตรงเนี้ย เราก็เลี้ยวขวาอย่างเดียวเลย แล้วก็เดินใต้ไปตามทางมา เนี่ยฮะ ก็จะเห็น East Bus Station เราก็ไปตาม ป้ายบอกทางเลย ครับ มันจะเป็นรถบัสประจำทางของเขาอะฮะ ระหว่าง สร้างเหลา สถานีรถไฟสร้างเหลา ไปหวังเซียนกู้หรือหุบเขาเทวดา ที่คนไทยชอบไปเที่ยวกัน มาเองง่ายๆเลยครับ ค่ารถบัสจากสร้างเหลานี่ไปหวังเซียนกู้ก็อยู่ประมาณ30 หยวน เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการซื้อตั๋วที่ตั๋วด้วยครับ เดินป้ายตามทางมาครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วครับ
哎，
เชี่ย
王先部啊，
โค้ดบัสโค้ดบัส
巴士到不到那里的？
เนี่ยครับ
那我的朋友
มันก็จะมีป้ายบอกทางว่า East Coast Station เราก็ไปเลยครับ
泰国的，สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพูด คน <laughs> สวัสดี
100人民币让你去，让你一个人走。
เชี่ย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 
来嘞。
พูดไทยเก่งด้วย <laughs> เขาก็จะมาเสนอขายตั๋วไปนะฮะหวังเซียนกู้นั่นแหละ เนี่ยฮะพอลงกระไดเลื่อนมาฮะ เราก็เลี้ยวขวาอีกทีนึง เลี้ยวขวาเนี่ยครับ อันนี้ประตูเนี้ยมันจะเป็นประตู ถ้าซื้อตั๋วเสร็จอะฮะนี่ห้องไต่ตั๋วซื้อตั๋ว ticket เราซื้อตั๋วเสร็จเราก็จะมาช่องนี้เพื่อจะขึ้นรถบัส เดี๋ยวเราผมไปดูพาไปดูช่องซื้อตั๋วก่อนนะครับ เนี่ยฮะทุกคนก็จะเจอ ลงกระไดเลื่อนก็จะเจอ ticket hall แล้วก็เข้าไปซื้อเลยครับ เนี่ยฮะ ช่องจ่ายตั๋วซื้อตั๋วแล้วก็ซื้อจากทางนี้ เพื่อนๆซื้อตั๋วเสร็จ ในราคา30หยวนแล้วก็บอกเขาว่าไปหวังเซียนกู้ แล้วเขาก็ จะให้เรา เอาโทรศัพท์ของเราอะ ถ่ายรูป QR code ของพนักงานขายเพื่อไปยืนยันกับคนขับรถ ที่ตอนขึ้นรถอีกทีหนึ่งว่าเราได้ซื้อตั๋วมาแล้ว พอเราถ่ายรูป QR code ใส่ในโทรศัพท์แล้วก็ เราก็จะจ่ายเงินแล้วแต่เพื่อนๆแต่ละคนเลยว่าจะจ่าย Alipay หรือว่าจะจ่าย แบบไหนหรือจะจ่ายเงินสดได้หมด30หยวน ครับพอได้ จ่ายเงินเสร็จแล้วเราได้ตั๋วโค้ดในโทรศัพท์แล้วเราก็เดินมาทางนี้เลยครับ เดินมาทางนี้ เพื่อจะมาขึ้นรถบัส รถบัสนี่มันจะมีตั้งแต่9โมงนะจนถึงรอบ4โมงครึ่ง
去哪里的？
ถึงรอบ4โมงครึ่ง เนี่ยฮะแต่ผมเข้าไปไม่ได้นะ ผมก็จะบอก แล้วก็จะมี security check ก่อนขึ้นรถบัส เนี่ยฮะแล้วต้องเข้าไป security check ก่อนรถบัส เนี่ยฮะมันก็จะมีอยู่ ประตูทางขึ้นรถบัส เนี่ย ก็แล้วแต่นะครับ ว่ารถบัสของเราไปหวังเซียนกู้เข้าช่องไหน แต่ส่วนมากหลักๆอาจจะเป็นช่องริมสุด มันไม่จำเป็นนะว่าจะช่องไหนแต่ส่วนมากหลักๆจะเป็นช่องริมสุดเราก็เอาที่เราถ่ายรูปอะใน โทรศัพท์ไว้อะที่พนักงานขายให้เราถ่ายรูปโค้ด QR code ไว้อะ แล้วเขาจะมีเวลาบอกว่าเรารอบไหนไม่ต้องห่วงมันมีตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง4โมงครึ่ง4โมงเย็นครึ่งอะนะ เนี่ยเราก็มา ถามเขาเลยมันจะมีเวลาบอกว่าเราในตั๋ว QR code ที่เราถ่ายไว้รถเราออกกี่โมง เราก็มาเดินถามเขาได้เลยก่อนรถออกว่าเอา QR code ให้เขาดูว่าเนี่ยไปหวังเซียนกู้เนี่ย ช่องนี้ไหมใช่นี้ไหมถ้าใช่เขาจะเอาโทรศัพท์เขามาสแกน QR code เราอีกทีแล้วเขาก็จะบอกให้เราขึ้นรถบัสคันไหนไป น่าจะเป็นช่องนี้ฮะที่ผมไปช่องนี้ เนี่ยฮะ ไปง่ายครับแล้วก็ เวลา เวลาไปถึงสถานีแล้วเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ ขากลับอ่ะ มันก็จะมีตั้งแต่9 โมงเช้าเลยนะ มาสร้างเหล่าเนี่ยกลับขากลับอะนะ9 โมงเช้าจนถึง2 ทุ่มครึ่ง ใช่ครับมาถึง2 ทุ่มครึ่งเลย รอบสุดท้าย2 ทุ่มครึ่ง ส่วนมากคนก็นิยมเดินตั้งแต่4 โมงเย็นถึง5 โมงเย็น เดินไปถึงมืดๆแล้วเขาจะเปิดไฟสวยไง เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยหรือว่าใครจะค้างที่โรงแรมนะ ก็ไม่ต้องห่วง ไปนอนโรงแรมที่นู่นก็ได้หวังเซียนกู้แล้วก็บอกเจ้าของโรงแรมว่าพรุ่งนี้เช้าจองรถบัสให้เรากลับให้หน่อยได้ไหม มันก็จะมีรถตู้เล็กก็แหละเขาจะวนรับนักท่องเที่ยวแถวนั้นน่ะก็30 หยวนเหมือนกัน ก็บอกกับเจ้าของโรงแรมได้เลยว่าให้จอง รถกลับสร้างเหล่าให้หน่อยเนี่ยฮะแล้วเพื่อนๆก็นั่งกลับมาเนี้ยใช้เวลา1 ชั่วโมงในการไป เพื่อนๆไปถึงที่ หุบเขาเทวดาแล้วก็จะเห็นเองว่าท่ารถบัสอ่ะมันจอดตรงไหน มันจอดที่ทางเข้าเลย เดินไปอีกประมาณ200-300 เมตรก็ถึงแล้วมันก็จะเห็นเลยล่ะ ง่ายมากไม่ต้องห่วง ราคาประหยัดประหยัด ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับมาง่ายครับสบายๆ ครับสวัสดีครับ